เสาร์ส้มนะคะ วันนี้เสาร์ส้ม ติมาช้า ออกจากบ้านช้า นี่จัดรายการเสร็จแล้วนะคะ 4 ชั่วโมง มาให้ดูหน้า อิดโรยมาก ง่วงมาก กินข้าวเหนียวไปห่อหนึ่ง ง่วง เจอข้าวเหนียวแล้วว่า โอ้โห เลยอยู่หาวนอนเลย ซึม มันจริงๆ นะ กินข้าวเหนียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่หมดเรี่ยวหมดแรงนะ ตาติเนี่ยจะลืมไม่ขึ้นแล้วตอนนี้ เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากิน รสต้มยำเพื่อให้ตาสว่าง ก็ไม่สว่าง มาก็มาช้า เลทไป 30 นาที เข้ารายการช้า 30 นาที แฟนรายการโทรมาทวง มาตาม โอ้ย ก็ใส่เต็มที่แล้ว รถมันติดนะวันนี้ รถมันติด โดยแยกนางเลิ้งก็ติด แล้วก็สี่แยกรัชดาก็ติด เฮ้ย โอ้ กลับไปนอน เมื่อคืนแมวมันกัดกันนะ แมวมัน เอ้ย ไม่ใช่สิ แมวมันฉี่แล้วติไล่ตีแมวเมื่อคืน มันเยี่ยวไปทั่ว ตาสะลึมสะลือเลย นี่คืออาการง่วงดิเนี่ย นี่ นวดหน้า เหนื่อยจริงเลย ฝนตก 4 วันที่บ้านนะ ก็ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วติก็เปลี่ยนบ้านเลขที่ โอ้ แก้บ้านเลขที่ แก้เคล็ด ห้าหลัง ห้าหลัง ง่วงมากนะ คือนั่งแล้วเราก็คิดตัวเลขให้มันลงนะ เนี่ย ก็เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันศุกร์ใช่ไหม ติทำอะไรเมื่อวาน ก็เกี่ยวกับดวงนะ แต่จำไม่ได้ ฝนตกไง เมื่อวานนี้ฝนก็ตก จัดรายการแล้วติก็ทำอะไรเมื่อวาน เกี่ยวกับจัดบ้านด้วย คือจัดบ้าน บ้านมันรก แล้วก็ดูสินค้านะ ดูสินค้า โอเค ติมาทักนะ ไม่ไหว <laughs> ตาดิ ไม่ไหวเลย ง่วงจังเลย โอเคนะคะ บ๊ายบาย ไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน จะมาให้เร็วกว่านี้นะคะ